เราจะลองเข้าเครื่องนะหนึ่งสองสามมามามาดูดิมาดูดิมาใกล้ๆเร็วโอ้โหเท้าเอ็มดูดิใช่ไหม ใช่แล้วค่ะ แต่มันไม่มีอะไรที่ขับด้วยเห็นไหมมีอะไรที่ขับอยู่นิดนึงเอ๊
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ออมเล็ตนะครับ สวัสดีน้องเชเบตแล้วก็สวัสดีแม่อูด้วยนะ วันนี้เราจะมาลองเล่นระบายสีแล้วก็สแกนตรงเครื่องนี้นะครับ สแกนเป็นเครื่องนี้แล้วเรามันสัตว์สิ่งที่เราระบายก็จะเข้าไปอยู่ในจอนี่นะครับ ดูนะว่ามันจะจริงหรือเปล่านะพี่ออมเล็ตจะระบายตัวอะไรครับวันนี้
สบายตัวนี้
ให้พ่อเอ็มระบายบ้างสิ มีอะไรให้พ่อเอ็มบ้าง เอาตัวอะไรให้พ่อเอ็มเนี่ย อันนี้มันนกอะไรเนี่ยอ้าวน้องเชเบตระบายอะไรลูก น้องเบตก็ระบายตัวอะไรก็ระบายนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเข้าไปตรงนี้ดูว่าได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวพ่อเอ็มขอไปนั่งระบายกับพี่ออมเล็ตแล้วกันนะ พี่ออมเล็ตมาระบายกับป๊าป๊าตรงนี้ ดูนะครับว่ามันจะออกไปในจอนี้ได้หรือเปล่านะ เอของพ่อเอ็มเป็นนกนะครับ เป็นนกจะทำยังไงให้มันสวยเนาะเดี๋ยวลองดู ส่วนพี่ออมเล็ตเป็นตัวอะไรเนี่ย
ผีเสื้อ
ผีเสื้อแล้วน้องเชเบตล่ะ อุ้ยจระเข้
ป๊าป๊าอยากเอาวันเนี้ย
น้องเชเบตเป็นจระเข้ป๊าป๊าขอนกละกัน อันนี้มันยากเนี่ยป๊าป๊าระบายไม่เก่งออมเล็ตต้องเอาผีเสื้อไปนะ อ่ะเดี๋ยวพี่เอ็มจะลองระบายนะครับผมอ่าพี่ออมเล็ตเริ่มระบายเจ้าผีเสื้อแล้วครับ เริ่มจากการทำปีกผีเสื้อสีชมพูนะโอ้โห เริ่มมาก็สีสวยเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยสีอะไรเอ่ย สีม่วงนะ ส่วนของพ่อเอ็มยังไม่ได้ระบายเลยนะครับ เพราะว่าต้องถ่ายคลิปพี่ออมเล็ตก่อน เอาเป็นว่าเดี๋ยว ดูพี่ออมเล็ตระบายไปก่อนนะครับ อ่ะรีบระบายสวยๆนะ โอ้ระบายไม่เต็มเลยเนี่ยเหลือขาวๆเพียบเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะ
แล้วมันจะเข้าไปอยู่ในนี้แล้วมันจะสวยไหมเนี่ยฮะ
สวยค่ะ
โหมีสัตว์มากมายเลยครับ เดี๋ยวพ่อเอ็มอุ้ย
ป๊าเมื่อกี้ลูกทำเป็น
เดี๋ยวพ่อเอ็มจะลอง
ป๊าป๊าคะเมื่อกี้ลูกทำเป็นหมีเมื่อกี้ลูกทำเป็น
เอาเข้าไปอยู่ข้างในนะครับ อ่า อ่าระบายให้เสร็จนะครับ พอระบายเสร็จเสร็จเขาบอกให้เอาไปใส่ตรงเครื่องนี้นะครับ สแกนแล้วมันก็จะเข้าไปอยู่ในคอมนะ เจ้าเครื่องก็อยู่ตรงนั้นเองนะครับนะแต่คือเจ้าเครื่องนะครับ เดี๋ยวจะลองให้
โอ้ยเชอร์เบต
พี่ออมเล็ตระบาย เอารีบระบายเร็ว
อือ
อ่าเชอร์เบตระบายตัวนี้โลกจระเข้ของเชอร์เบตนี่ของพ่อเอ็มเป็นอันนี้นะครับ
ของพ่อของน้องเชอร์เบตเป็นแดะแดะมาจากกาแฟ
พ่อเอ็มจะระบายตัวนี้เลยของพ่อเอ็ม
มาดูกันนะคะ ของพ่อเอ็มจะสวยกว่าน้องออมเล็ตหรือเปล่า
อันนี้มันสีอะไรเนี่ยแม่อุ
สีดำ
อ้าวทำไมเป็นสีดำอ่ะ
ก็เป็นสีดำนะ
ไหนดูซิของน้องเชเบตจระเข้อีอีโอ้ย
อี
นี่เป็นมุมมุมที่ส่วนตัวนะคะ ส่วนตัว ดูซิว่าจะออกมาสวยแค่ไหน โอ้ เป็นไงล่ะท่าเขาสุดยอดเลย มาดูมุมของพ่อเอ็มกับน้องออมเล็ตนะคะโอ้ย สีสวยมากเลยลูก แต่การระบายของลูกนะต้องปรับปรุง เพราะมันมีช่องว่างสีขาวเต็มไปหมดเลยลูก
ของพ่อเอ็มสวยไหม
สวยมากค่ะ แต่ดำมากเลยอะ
ดำๆนี้เขาเรียกว่าอะไรไหมโอ้บอกน้องๆหน่อยสิ
อีกา
อีกานะครับ เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งเขาไม่ได้เรียกว่านกนะ มันเป็นสัตว์ที่แบบอายุยืนกว่าคนอีกนะครับ อยู่ได้เป็นร้อยปีเลยนะสำหรับอีกาเนี่ย ตัวมันจะดำมากเลยนะเพื่อนๆ ในกรุงเทพก็มีหลายที่นะครับ ที่ยังมีอีกาอยู่นะ แต่มันก็หาดูยากนะ มันจะอยู่เฉพาะจุดนะครับ ชอบกินพวกเศษอาหารนี่ครับ แต่จริงๆมันก็เป็นสัตว์ที่น่ากลัวนะครับอีกาตัวดำๆ เริ่มจะระบายอีกาก่อนนะ
เฮ้ยตัวลูกตัวลูกเฮ้ยตัวลูก
ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ คือผลงานของน้องออมเล็ต
แล้วก็ของน้องเชเบตอะก็ของน้องเชเบต
มาเอาน้องเชเวตเอาออกมาแล้ว
อ่าระบายผีเสื้อให้เสร็จก่อนออมเล็ตเดี๋ยวค่อยโชว์เพื่อนๆ
มาออมเล็ตเร็วๆลูกรีบทำเวลาหน่อยลูกเร็ว
ป๊าดำอะป๊าป๊าดำอะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับคุณแม่อุ
ที่เราอยู่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Kidzoona
Kidzoona เดอะมอลล์บางแค
เดอะมอลล์บางแค
ตอนนี้เขาให้เข้าได้แค่
นะคะ สองชั่วโมงค่ะ
สองชั่วโมงนะครับ
นะคะคน
เพราะว่ามันกลัวการแออัดของคนนะครับ เพราะว่าโควิดนะครับ
ค่ะ คนก็จะไม่ค่อยมีนะคะ เงียบเงียบแบบนี้นะคะ
อ่าพ่อเอ็มจะระบายอีกาสีดำนี่
เงียบมากเลย
ใกล้จะสวยแล้วนะอีกาต้องปากสีเหลืองนะ ใช่ปะวะเฮ้ยอีกาปากสีอะไรอะเนี่ยมั่วไปแล้วอ้าวปากเหลืองก็เหลือง
มัน
นี่
มันใช่อีกาเหรอคะพ่อเอ็ม
ไม่รู้อะปากมันสีอย่างนี้ <laughs> พ่อเอ็มว่ามันไม่ใช่แล้วเนี่ย
น้องเดชของน้องเดชเกือบสวยนะลูก
อะ
แต่มันมันยังไม่สวยไม่สุดอะลูกท้ายมันสวยกว่านี้ได้ไหมลูกจะได้เอาไปโชว์
โอ้ใช้สีไม้ระบายง่ายกว่าสีเทียนเยอะเลยแม่โอ้
น้องเชเบตทำอะไรลูกเชเบตเฉียบปะเอ๊ะ
อีกามันควรจะตาสีอะไรแม่โอ้สีแดงเลยไหมโหด
ก็ดีนะพ่อเอ็มสวยดีออก
ๆได้
อืมอืม
อย่าลืมเท้านะ เท้าสีน้ำตาล
อ่าเขาสีน้ำตาลนะ เดี๋ยวพ่อเอ็มเสร็จก่อนพ่อเอ็มจะเข้าไปบินในในจอทีวีก่อนแล้วนะ
นี่นะคะ จอทีวี
ถ้าใครไม่เสร็จก็รอไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวพ่อเอ็มจะเข้าไปบินคนแรกละ
เดี๋ยวก็จะดูว่ามันจะแสบออกมาเอง
นี่สีน้ำตาลให้แม่อูจัดให้เลย
เดี๋ยวเราจะมาดูผลงานของสามพ่อลูกนะคะ ว่าใครจะสวยกว่ากัน
จระเข้น้องเชเบตจระเข้น้องเชเบตเป็นไงบ้างเนี่ย เฮ้ยอย่าไปว่าน้องสิน้องยังไม่รู้เรื่องอ้าวสีแดงไปไหนเนี่ย ตาบอดสีแล้วเนี่ย
ใช่ นี่ไงมันไม่มี
อันไหนสีแดงอะแม่อุใช่เปล่าเนาะเฮ้ยใช่โอ้โหตาโหดมากแม่อุพร้อมแล้วนะ
จัดเลยพ่อเอ็ม
ดู
เดี๋ยวเราจะเขียนตัวหนังสือไปด้วยหน่อยดีกว่า เขียนว่าอะไรดีเนาะ
เขียนชื่อป๊าป๊า
อีกา
เขียนว่า Omelet Kids Club ดีกว่า
เขียน
เอาสีชมพูนะ เขียน Omelet Kids Club นะแม่อุ
ได้ค่ะ
ภาษาอังกฤษเลยออมเล็ตเอา
เอ้ย
เอาไป นี่ครับคือผลงานของอีกาพ่อเอ็มนะครับ
สวยมากพ่อเอ็ม
อ่าเราจะลองเข้าเครื่องนะหนึ่งสองสามมาแม่โอ๊คมาดูดิมารอดูนี่
อ่า
มาใกล้ๆเร็วอุ้ยมาแล้ว โอ้โหอีกาพ่อเอ็มดูนี่ ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
แต่มันไม่มีออมเอ้ยเอาเลยคิดขับด้วยเห็นไหมมีเอาเลยคิดขับอยู่นิดนึงเอ๊อีกาพ่อเอ็มบินแล้วอ้าวบินขึ้นไปที่สูงแล้ว อุ้ยโดนเต่าทองกัด นี่ตัวพ่อเอ็มเป็นไง เจ๋งไหม
เจ๋งมากเลย
นี่ผลงานของพ่อเอ็มนะครับ ต่อไปของใครเอ่ย
พี่ออมเล็ตเสร็จยังลูก
เยี่ยมเลยยังไม่เสร็จเลยจระเข้น้องเชเบตก็หายไปเรียบร้อย
เอาจระเข้จระเข้มา
อะเราจะเอาจระเข้ของน้องเชเบตต่อนะครับเชเบตมาเร็วมาใส่นี่เร็วมาใส่จระเข้เร็วนะครับจระเข้น้องเชเบตไประบายของลูกให้เสร็จอ้าวดูจระเข้น้องเชเบตนะครับ
อืม
เนี่ย
จระ
ตัวสีเทาเลยเพราะไม่ได้ระบาย เป็นเส้นๆ เออเนี่ยของลูกแหละ
นี่ของของเขาสวยกว่า
โอ้อ้าวอีกาพ่อเอ็มหายไปไหนแล้วอะช่วยหาหน่อยดิ
เดี๋ยวจะมาใหม่
อีกาพ่อเอ็มหายเอ้ยนี่ไง ยังอยู่
บินกับเพื่อน บินกับเพื่อน
แม่โอ้เราปิดคลิปเลยดีไหมไม่ต้องรอผีเสื้อละ
ผีเสื้อเสร็จยังลูก
ไม่เป็นไรค่ะมามา
เร็วๆให้พ่อเอ็มช่วยไหม
แต่ว่าป๊าป๊าต้องระบายสีดำอะ
ก็ผีเสื้อดำไงลูก
ไม่เอาไม่ชอบดำดำเอาเอา
รีบๆระบายเร็วๆเอาเข้าไปเลยแค่นี้ก็สวยแล้ว สี rainbow มากเลยแม่โอ้เร็ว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 พี่ออมเล็ตโซ่โซ่ออมเล็ตโซ่โซ่อ๋ออีกาพ่อเอ็มเหนื่อยเนาะไอ้จระเข้ออมเล็ตไล่กัดเขาไปทั่วเลยจระเข้เชอร์เบตนี่อีกาพ่อเอ็มยังอยู่เลยเห็นยัง
นี่รอของพี่ออมเล็ตคนเดียวนะคะ นานมาก
ป๊าป๊าเดี๋ยวลูกจะเขียนชื่อด้วย
ไม่ต้องเขียนแล้ว
ไม่เอาลูกจะเขียนแบบ
เอาสีอื่นดิลูกสีแบบเข้มๆอะ
ใช้ปากกาเขียนใช้ดินสอเขียนนี่ อันนี้อะ
เขียนชื่อออมเล็ตนะ
เขียนชื่อตัวภาษาโอ M
โหลายมือสวยมาก
R
โอ้โหลายมือสวยมาก
L E A
โอ้โหลายมือสวยมาก
E
ไป ลายมือสวยมาก ประชดนะ ไปดูผีเสื้อของพี่ออมเล็ตกันดีกว่า
มาหรือยังเนาะ
ไหน อ้าวมาแล้ว
ไม่มาแล้ว
ไม่อ่ะต้องเอานี่ออกก่อน
ได้อยู่นะเมื่อกี้ก็วางนะ
มายัง
ขอลอง
เฮ้ย มาแล้ว
มาแล้ว
นี่ไง
ไม่ใช่ อ้าว ใช่เหรอ
นู่น
ใช่เหรอ เออ ใช่จริงด้วยโอ้ไหนบินไปไหนเนี่ย เนี่ย
สวยสุดเลยลูก
สวยที่ไหนล่ะ
มีชื่อด้วยมีชื่อด้วย มีชื่อด้วย
เออ มีชื่อด้วยนะ สวยเหรอเนี่ยของพี่ออมเล็ต
ใช่
สวย
ดูอีกาพ่อเอ็มสวยก็เยอะเลย ไหน
ไม่ใช่
เพื่อนๆว่าอีกาพ่อเอ็มสวยกว่าไหมดูดิ เห็นไหม
ไม่ใช่หรอก
ดูผีเสื้อพี่ออมเล็ตดิ บินอยู่ตรงนี้แล้วตัวนิดเดียวเอง
แล้วน้องน้องเชอร์เบตล่ะ
ใหญ่แล้ว
นี่จระเข้น้องเชเบตดีกว่า
วิ่งไปทั่วเลย
โอเคนะครับ คลิปนี้ก็สนุกมากนะครับ
โอ้ยมีมือเขาด้วย
สำหรับคลิปนี้พ่อเอ็มกับพี่อมเล็ตน้องเชเบตขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ